ซื้ออาคาร Sky ไนน์ นะครับหรือชื่อเดิม Cash Capital นะครับหรือในอดีตชื่อว่า ไอ ซี อี นะครับในราคาประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับต่อมานะครับเริ่มมีกระแสในทำนองว่าทางประกันสังคมเนี่ยได้ซื้ออาคารดังกล่าวนะครับในราคาที่สูงและคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่โดยอ้างว่าเป็นการซื้อจากบริษัทของลูกชายนักการเมืองท่านหนึ่งซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็ได้เชื่อมโยงว่าเป็นทางผมนะครับ ขอเรียนทางท่านสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนให้ทราบว่าบริษัท วอเตอร์เกทพาวิลเลียน จำกัดนะครับซึ่งเป็นเจ้าของตึกนะครับที่ผมบริหารจัดการอยู่นั้นเนี่ย เคยเป็นเจ้าของอาคาร ไอ ซี อี Tower ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน ตารางเมตร บริษัท วอเตอร์เกต นะครับได้ซื้ออาคารหลังนี้มาประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในขณะนั้นนะครับอาคารหลังนี้เป็นอาคารร้าง มีสภาพทรุดโทรมไม่สามารถใช้งานไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ โดยการลงทุนในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการซื้ออาคารเก่า เป็นห้องชุดนะโดยซื้อมาจากหลายเจ้าของก็อย่างที่ได้ปรากฏเป็นข่าวไปแล้ว นะครับ ในระหว่างที่ถือครองอยู่นั้นนะครับก็เคยมีแผนที่จะได้การปรับปรุงอาคารดังกล่าวให้เป็นสำนักงานตามเดิมตามที่อาคารหลังนี้เคยเป็นอยู่ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ได้ถือครองทรัพย์สินนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็มีพรรคพวกที่อยู่ในวงการการเงินและวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายๆรายนะครับก็ได้แนะนำให้ผมเนี่ยได้รู้จักกับผู้สนใจที่จะลงทุนซื้ออาคารนี้นะครับก็มีมีมีมากมายนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ได้มากลายเป็นผู้ซื้อคือบริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัด นะครับซึ่งเป็นซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเอ่อ เอ จี อาร์ อี เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นเอ่อระดมทุนจากนักลงทุนที่มีเงินจากต่างประเทศเป็น พี อี Fund เป็น Private Equity Fund นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าผมก็ได้ศึกษามาได้ได้เรียนแล้วก็เรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงคือ ปริญญาตรีผมจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับภาคการเงินแล้วก็ปริญญาโทเนี่ยก็จบที่ Cass Business School ภาค Real Estate Investment โดยตรงก็จะมีความคุ้นเคยกับ เรื่องทำนองนี้พวก Private Equity Fund ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับบริษัทเนี่ยก็ได้บรรลุข้อตกลงได้ทำข้อตกลงการซื้อขายตามสภาพของตึกที่เป็นอยู่นะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์นะครับทรัพย์สินคือห้องชุดในอาคารทั้งหมดในราคาประมาณ สองพัน ล้านบาท ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้แก่บริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัด ครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสอง นะครับเมื่อเราได้โอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยบริษัทได้รับชำระเงินแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อไปอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหานะครับโดยผู้ซื้อเนี่ยก็ไม่ได้กลับมามีติมีนิติสัมพันธ์ใดๆต่างๆกับทางผมซึ่งเป็นผู้ขายทางบริษัทซึ่งเป็นผู้ขายได้เลยนะครับส่วนผมก็ไม่ได้มีเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดตามนะครับหลังหมายความว่าหลังจากที่เราได้ทำการขายแล้วโอนกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยเราก็จบสิ้นกันละไม่เกี่ยวกันกับผู้ซื้ออีกต่อไปนะครับ ผมก็เพียงแต่ทราบว่า ผู้ซื้อไปเนี่ยก็จะประสงค์ที่จะปรับปรุงอาคารหลังนี้นะครับให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ประกอบธุรกิจนะตามที่เขาได้ลงทุนปรับปรุงไปอีกเนี่ยน่าจะอีกหลายพันล้านบาท นะครับ อยากจะเรียนว่าผมนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ซื้อในทางใดๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่เคยทราบเรื่องราวว่าอาคารหลังนี้ ได้เปลี่ยนมือมาเป็นของใครในราคาเท่าไหร่ เพิ่งจะทราบเรื่องพร้อมๆกับทุกๆท่านว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยภายหลังได้ซื้ออาคารหลังนี้ไปตามข่าวเท่านั้นผมยืนยันว่าผมไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่รู้จักนะครับกับผู้ใดในประกันสังคมรวมทั้งสิ้นนะครับไม่รู้จักกรรมการหรือผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นใครทั้งในประกันสังคมหรือในกระทรวงแรงงาน นะครับกรณีนี้ในวันนี้ก็เลย ในวันนี้ก็เลยขอมาชี้แจงนะว่าบริษัทได้ขายอาคารหลังนี้ อาคาร ไอ ซี อี นะครับให้แก่ ให้แก่บริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องใดๆอีกนะครับจึงออกมาชี้แจงประเด็นตรงนี้ว่าที่มีกระแสว่าผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นผู้ขายหรือเกี่ยวข้องกับการขายอาคารหลังนี้ให้กับสำนักงานประกันสังคมนะครับซึ่งไม่เป็นความจริง นะครับการที่ผู้ซื้อได้ซื้อไปนำไปปรับปรุงแล้วก็ไปรีโนเวทมีความสวยงามทำให้อาคารหลังนี้เนี่ยมีสภาพที่ดีสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้เงินพัฒนาไปต่างๆนานานะครับหลายพันล้านบาทแล้วขายต่อไปเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับผมโดยสิ้นเชิง นะครับจะมีกำไรหรือขาดทุน ผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องใดๆนะครับก็เลยจะขอยืนยันตรงนี้แล้วก็ชี้แจงความเป็นมาในส่วนตรงนี้เท่านั้นเองครับขอบคุณครับ
ขอถามค่ะเพราะอะไรถึงมีกระแสข่าวที่เกี่ยวกับเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายนะคะ
ทำไมถึงมีกระแสข่าวเกี่ยวข้องก็เข้าใจว่าเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนก็มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ได้ขอบคุณครับ มีเปิดประเด็นเรื่องประกันสังคมนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปกติก็ไม่ได้ติดตามข่าวสักเท่าไหร่ก็ทราบว่ามีประเด็นนี้ออกมาแล้วก็หลังๆก็เริ่มมีการเชื่อมโยงเป็นทางผมก็เลยคิดว่าคงต้องออกมาชี้แจงว่าทางเราไม่เกี่ยวครับเรา บริษัท วอเตอร์เกทพาวิลเลียนได้ขายให้กับบริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดเท่านั้นเองครับ
ถ้าถ้ามองย้อนไปตอนนั้นนะคะมองเห็นมูลค่าในสภาพตลาดยังไงถึงได้ตัดสินใจในการซื้อตั้งแต่ตอนแรก
ก็อาคารหลังนี้เป็นอาคารค่อนข้างใหญ่ นะครับสภาพในอดีตก็ทรุดโทรม แสนกว่าตารางเมตรแล้วก็อยู่ใน location ที่ดีนะครับก็เลยมองว่า น่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนได้แล้วก็จริงๆต้องบอกเป็น investment grade นะอยู่ในทำเลที่ดีทุกอย่างดีมากๆเพียงแต่ มันเก่ามากแล้วก็จำเป็นต้องถูกปรับปรุง renovate เท่านั้นเองครับ
ราคาซื้อขายตอนนั้นประมาณเท่าไหร่คะที่ที่
จริงๆเรื่องราคาซื้อขายต้องขออนุญาตไม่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 กล้าที่จะเปิดเผยนะครับแต่ที่บริษัท วอเตอร์เกทพาวิลเลียนขายให้กับ เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็ประมาณ สองพัน ล้านครับ
แล้วณตอนนั้นคือก่อน renovate สภาพเป็นอาคารกี่ชั้นหรือว่าสภาพเป็นสภาพเดิมไปนะณวันที่ซื้อค่ะ
ณวันที่ซื้อเนี่ยอาคารก็มีสภาพจริงๆเป็นอาคารที่สร้างเอ่อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เก่ามากๆอุปกรณ์ภายในทุกอย่างเนี่ยเสียหายไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับลิฟต์บันไดเลื่อนสายไฟระบบทุกอย่างนะครับ completely ใช้งานไม่ได้นะครับจึงต้อง renovate ใหม่ทั้งหมดแต่อาคารเนี่ยได้สร้างจนจนถึงชั้นบนสุดแล้วเรียบร้อยสภาพเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดไม่แน่ใจสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดชั้นนะครับครับ
ซึ่งเท่ากับปัจจุบัน
เท่ากัน <coughs> เข้าใจว่าเท่ากันนะ ผมก็ไม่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 ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปดูอะไรอีกเลยอะครับ
มองมองยังไงกับเรื่องของยุคนี้ที่แบบหรือก่อนหน้านี้ที่มีการซื้อใช้ใช้เงินซื้อตึกประมาณสักเจ็ดพันล้านค่ะมูลค่าตลาดมันน่าจะได้อยู่ประมาณนั้นนะคะถ้าถ้าเป็นนักลงทุนที่เขาจะซื้อ
ผมว่าตึกนี้เป็นตึกที่ปรับปรุงออกมาแล้ว สวยมีคุณภาพนะครับ แล้วก็เห็นว่าตามข่าวเห็นว่าได้ได้ได้รางวัลเอ่ออะไร Gold Standard หรืออะไรสักอย่างเอ่อผมคิดว่าเป็นตึกที่ดีมีคุณภาพตั้งอยู่ในทำเลที่ดี ส่วนเรื่องเอ่อเจ็ดพันล้านหรืออะไร อันนี้ขออนุญาตไม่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 มีความเห็นครับ
ตอนขายนี่เราก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหมคะตอนขายให้กับ
เอ เจ อี ใช่ครับไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยครับ
ก็คือเป็นการตัดต่อมันพูดที่เป็นการขายเงินบริษัท เอ จี อาร์ อี
เอ่อเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่า เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ่อรับโอนทรัพย์สินไปครับ
เอเอาบริษัทอะไรนะ เอ จี อาร์ อี นี่คือเป็นคนขายต่อให้กับทางกองทุนประกันสังคมหรือว่า
อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ ทราบตามข่าวเท่านั้นเองว่า ว่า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 เป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้เข้าไปเอ่อตรวจสอบหรืออะไรเลยครับ
จากข้อมูลกระแสข่าวที่มีการเราว่าการซื้อขายตึกดังกล่าวเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องการเชื่อไปหัวใจในเรื่องของพรรคการเมืองในสมัยที่รัฐมนตรีท่านหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะที่เชื่อมโยงมาถึงตัวของคุณเองค่ะมุมมองนี้มองยังไงคะ
เอ่อไม่ทราบครับตัวนี้ครับ
นะคะที่เขาบอกว่ากระแสข่าวบริษัท เอ จี อาร์ อี หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะอาจจะมีการโยงใยกับตระกูลพร้อมพัฒน์จริงไหมคะ
เอ่อยืนยันว่าไม่มีครับ เป็นเพียงแต่ผู้ซื้อผู้ขายกัน
มีมีความสัมพันธ์อะไรหรือรู้จักกันเป็นคนสนิทหรือนักธุรกิจร่วมกันหรือว่าไม่ได้
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ยืนยันไม่มีครับ
ทางทางคุณพ่อคุณสันติได้ให้ออกพูดอะไรยังไงเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับ
อันนี้คือตั้งใจออกมาเอง
ครับ
ของตระกูลพร้อมพัฒน์ไม่ได้ถือหุ้นใน เอ ไอ อี ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
รู้จักกันบ้างค่ะกับคนที่ขายต่อ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ทำไมเขาถึงได้เข้ามาซื้อต่อจากเราแล้วแบบไว้วางใจไปซื้อกันในราคาสองพันล้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ทราบเลยครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยก็เป็นพรรคพวกที่เขาแนะนำกันมา จริงๆช่วงนั้นที่ที่ถือครองทรัพย์สินอยู่เนี่ยก็มีหลายรายที่เข้ามาคุยครับ
ตอนนี้เขาให้เหตุผลอะไรไหมคะว่าทำไมถึงต้องการซื้อตึกนี้ไปอาจจะต้องให้เหตุผลว่าซื้อในราคาตั้งสองพันล้านแล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็จะซื้อไปทำธุรกิจต่อเท่านั้นเองครับ ก็เป็น pure business ว่าเราเห็นว่าเขามีศักยภาพเราก็ขายไปครับ
หลายรายที่เข้ามาคุยตอนที่เราหลายรายเข้ามาไปซื้อแล้วคุยกันราคาที่เขาเสนอให้กับเราอยู่ในเรทประมาณนี้ไหมสองพันหรือว่าเจ้านั้นสูงสุดเลย
ประเมินดูทุกๆอย่างแล้ว ราคาที่ขายไปเป็นราคาที่เหมาะสมกับกับกับทรัพย์สินที่ขายไปครับ
ดูดูจากสถานการณ์แล้วขอถามคำเดิมนี่นะคะว่าถ้ามองย้อนไปตอนนั้นถ้าราคามันเจ็ดพันล้านว่าจะซื้อไหมคะ
ตอนนั้นเหรอครับ
แล้วตอนที่เราซื้อกันในราคาเจ็ดพันล้านเนี่ย
อ๋อไม่ทราบครับ เพราะว่าไม่ทราบ
หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ได้ไหมว่ามูลค่าเจ็ดพันล้านนี่เพียงพอกับการแบบซื้อตึกนี้กับย่านของพระรามเก้าไหมคะ
มันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะจากราคาที่คิดกันปีหกสองที่หกไปสองพันล้านแล้วต่อมากลายเป็นเจ็ดพันล้านนะคะในมุมมองของนักอสังหา
เอ่อขออนุญาตไม่คอมเมนต์กับกับกับของบุคคลที่สามครับ ครับ
หมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องเป็นคนถามนะถ้าถ้าในนามของตรงเนี้ยคิดว่าจะซื้อไหมคะสำหรับเจ็ดพันล้านหรือหกพันล้านเนี่ย
มีหลายอย่างต้องพิจารณาในการซื้อสินทรัพย์ สักชิ้นหนึ่งครับคงจะตอบแบบเอ่อผ่านๆไม่ได้ครับ
ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะถ้าเราจะซื้อในราคานี้
ทุกอย่างครับ
เช่นอะไรบ้างคะที่สำคัญ
ทุกอย่างเลยครับครับ
ปกติราคาตึกแบบเนี้ยค่ะมันมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นสองเท่าสามเท่าแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะจากที่เราทำงานด้านอสังหาเนี่ย
เอ่อต้องต้องเรียนว่าผมทำงานด้านนี้แต่ว่าต้องบอกตัวว่าผมก็ไม่ใช่กูรูด้านนี้นะฮะขออนุญาตไม่ไม่คอมเมนต์ในส่วนตรงนี้แล้วกันครับ ครับ
มีอะไรอยากฝาก
ครับ
มีอะไรอยากฝากบอกใครเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
ไม่มีครับ <laughs> วันนี้ออกมาเพื่อเพื่อจะชี้แจงในส่วนของทางผมเองว่ายืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับการขายให้ประกันสังคมไม่รู้จักไม่ไม่มีอะไรใดๆเลยเพียงแต่เราได้ขายให้กับบริษัท เอ เจ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามที่แถลงไปเท่านั้นครับ
เราเรานี่คือพูดในฐานะของ
บริษัท Watergate Pavilion ครับ
ในฐานะของตระกูลพรพัฒน์ด้วยไหมคะ
บริษัท Watergate Pavilion ครับ
แต่ว่าในนามของตระกูลนี่มีใครรู้จักหรือว่ามี connection กันระหว่างบริษัทไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใครที่ยืนยัน
ครับ
ยืนยันว่าไม่มีเป็นพิเศษกันใช่ไหมคะในการซื้อตึกของของประกันสังคมกับตึก
ผมไม่เคยพบ ใครในประกันสังคมกระทรวงแรงงานโทรศัพท์หรือว่าไม่เคยผ่านอะไรใดๆไม่มีครับเราบริษัท Watergate Pavilion ขายให้กับบริษัท เอ เจ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เท่านั้นครับ อ๋อคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับครับ
อันนี้คือยืนยันในฐานะทั้งบริษัทและในนามของครอบครัวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคนะคะขออนุญาตค่ะ
ครับ ขอขอคำถามสุดท้ายแล้วกันครับ
ธุรกิจอื่นๆของเราอะค่ะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ไม่มีครับ
จะมีการฟ้องกลับใครอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ